หลังจากกินข้าวเรียบร้อย
ขึ้นไปยืนบนสุดของห่วงโซ่อาหารงั้นเหรอ ฮะ เป็นภารกิจที่ยากลำบากจริงๆเลยนะ
เอ่อนี่คืออยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารต้องบอกไอ้นี่คือ เฮ้ยมันใช้ไอ้นี่ได้ด้วยเหรอวะ คือมันเหมือนกับว่าเป็นสลิงช็อตที่เป็นเสียงคำราม หมดตูด มาอันนี้ไม่ใช่นี่บาลอส หนีไปจ้าหนีไปอย่าเข้ามา นี่เตือนบาลอสนะนี่เตือนบาลอส เนี่ย ไอเสียงที่มันเป็นคล้ายๆธนูที่ผมได้มาทำ quest มาจากไอตัวนี้นะไอ้นกตัวนี้ฆ่ามันแล้วมันจะได้ เคยฆ่ามันมาครั้งหนึ่ง สวยแล้วโดนทรายดูด เปิดด้วยคัดคอก่อนคงจะลำบากว่ะ มันเชิญหน้ากันขนาดนั้น เปิดด้วยนี่ก่อนเลยดิ
ข้อมูล Diablo monster ผู้เป็นตำนานแห่ง Wildspire Waste ซึ่งดูน่าเกรงขาม สัตว์ร้ายที่แฝงตัวอยู่ใต้ดิน เสียงดังจะทำให้มันพุ่งออกจากทรายเพื่อที่จะค้นหาเหยื่อ เราสามารถบังคับให้ Diablo ขึ้นมาบนดินได้โดยใช้เสียงดัง และการชาร์จโจมตีของมัน แม้จะมีพลังการทำลายล้างสูง แต่เราก็สามารถล่อให้มันชนกับยอดหินแหลมได้ และมันก็จะติดอยู่ชั่วขณะหนึ่ง จุดอ่อนอยู่ที่หัวปีกและเท้า แพ้น้ำแข็งและพาราไลซีด ข้อมูล Black Diablo Diablo เปลือกดำตัวนี้เป็นตัวเมียซึ่งจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ร้อน สีบ่งบอกถึงความก้าวร้าวและความเกลียดชังที่เพิ่มขึ้นต่อสิ่งมีชีวิตตัวอื่นๆที่อยู่ในถิ่นของมัน Diablo จะก้าวร้าวมากขึ้นกับผู้บุกรุกเมื่อมันร้อน และเป็นที่รู้จักกันดีในการโจมตีศัตรูที่กำลังวิ่งหนี อย่าลดการ์ดของคุณลงแม้ว่าคุณคิดว่าอยู่ในระยะไกลที่ปลอดภัยจาก monster พวกนี้แล้วก็ตาม จุดอ่อนอยู่ที่หัวหางและเท้า แพ้ธาตุน้ำแข็งและ paralysis เมื่อ Diablo มุดแบบนี้ให้ใช้กระสุน Scream Pod มันจะขึ้นมา
โอ้ พี่
ซึ่งผมไม่เคยลองเหมือนกัน ตอนมาอ่าน tutorial ก็เพิ่งจะรู้อะครับ
โอ้ย อืมไม่เท่เลยว่ะ
ไวเวอเรียนตัวแรกบอกว่าเขาต้องการคุยกับผู้พิชิตระบบนิเวศ ซึ่งก็คือคุณนั่นแหละ คุณ คุณได้ปราบ monster ในตำนานเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ตอนนี้คุณก็คู่ควรที่จะรู้ความลับของมังกรที่มีภูเขาไฟอยู่ด้านหลังแล้ว มังกรตัวนั้นได้ยืนอยู่ที่ปากเหวแห่งความตาย แต่แสงสว่างแห่งชีวิตก็ได้เรียกมัน เพื่อที่จะดึงมันออกจากหลุมฝังศพ มันเดินทางไปที่เอเวอร์สตรีมแต่ดันหลงทาง ตอนนี้มันมีพลังงานที่ลุกโชติช่วง และมันพร้อมที่จะพินาศที่นั่น ที่เอเวอร์สตรีมมันได้เชื่อมต่อกับดินแดนหลายแห่งเหมือนกับหัวใจที่กำลังเต้น หากมังกรยอมจำนนต่อความตายที่นั่น พลังงานอันเหลือเฟือของมันจะพุ่งผ่านเส้นเลือดเหล่านั้น ซึ่งจะเผาสิ่งมีชีวิตและแผ่นดินให้เป็นเถ้าถ่าน และนี่ก็คือความลับของมังกรตัวนี้และชะตากรรมของโลก วิถีแห่งธรรมชาติไม่อาจหวั่นไหว
Everyone, please, quiet down.
ทุกคนจ๋า เงียบจ้า เรามาทบทวน สถานการณ์ของเรากันดีกว่า
Let's review our current situation. Thanks to the Fifth Fleet's diligent efforts, we've learned a number of things.
ขอบคุณในความขยัน ของกองเรือ ที่ห้าทำให้เราได้เรียนรู้ความสำคัญบางอย่าง
That Zorah Magdaros is heading for the Everstream.
อย่างแรกโซ ล่าแมกดาลอสกำลังไปที่เอเวอร์สตรีม
Two,
สอง การตายของมันจะปล่อย
that upon its death,
พลังงานชีวิตที่มันเก็บเอาไว้
it'll release the bioenergy it has stored. And three,
สาม เอเวอร์สตรีมได้เชื่อมต่อกับ
that the Everstream is connected to every corner of the new world.
หลายๆที่ในนิว เวิลด์
So,
ถ้า โซล่าตายที่เอเวอร์สตรีม
if Zora dies inside the Everstream,
มันจะระเบิดพวกเราลงนรกทั้งหมด
its bioenergy will blast us all to hell.
Commander, the Commission should make evacuation its first priority.
ผู้ บัญชาการครับ งั้นพวกเรา วางแผนอพยพกันก่อนดีกว่า
I'll tell my sister to prepare her airship.
ผมจะบอกให้น้องสาวเตรียมเครื่องบินเอาไว้ ให้
There's no time.
มันไม่มีเวลา
We don't have any choice but to take down Zorah Magdaros.
เรา ไม่มีทางเลือกมาก แต่ ถ้าเราจัดการโซล่าแมกดาลอสได้ล่ะ
What?
อะไรนะ จะล้างผลาญเงินอีกแล้วลืมไปแล้วเหรอว่า
Lowering ourselves to oblivion is not what we're trying to do!
สิ่งที่เราพยายามมันเป็นยังไง
Correct.
ถูกต้อง แล้วและเหตุผล
And the whole reason we're here is to study the beast's role in the ecosystem.
ทั้งหมดที่เราอยู่ที่นี่ก็เพื่อศึกษาเจ้า สัตว์ร้าย ตัวนี้ที่มีผลต่อระบบนิเวศ
Not erase it from the ecosystem
ไม่ใช่ให้ไปลบมันออกจากระบบนิเวศ
altogether.
Um, I think I might have an alternative.
เออ ฉันคิดว่าฉันมีแผนนะ
What if we tried to lure it away from the Everstream somehow?
ถ้า หากว่าเราสามารถล่อมันออกจาก เอเวอร์สตรีมได้ล่ะ
Lure it away.
ล่อมันยังไงอะ
Yes, sir. I did a little digging, and the Everstream borders the ocean, right?
ค่ะท่าน ฉันจำได้ว่าเอ เวอร์สตรีมเชื่อมต่อกับทะเลใช่ไหมคะ
So if we can lure Zorah Magdaros out onto the open water...
ถ้าเราล่อโซล่าแมกเดลอสอ อกไปที่ทะเลเปิดได้อะ
We can mitigate the blast.
เราจะบรรเทาการระเบิดลงได้
And the bioenergy released would start a whole new ecosystem in the ocean.
และ พลังงานที่ถูกปล่อยออกมาก็จะเกิดระบบ นิเวศใหม่ในทะเลต่อไป
Life would go on.
Need I remind you, sir,
ดิฉันต้องเตือนคุณค่ะท่าน
that we're currently short on supplies from our attempt to capture it?
ตอนนี้ supply เรา ไม่มี แล้วที่จะจับมัน
And even if we had enough supplies,
ต่อให้เรามี supply มากพอและอาวุธ
what kind of weapon can get that thing to change its course?
อะไรล่ะที่จะ เปลี่ยนเส้นทางเดินของมัน
Don't worry.
ไม่ต้องห่วงฉันมีแผน
I have a plan. A very big plan.
แผนใหญ่มากๆด้วยเป็นไอ้นั่นใช่ไหมครับ
Is that what I think it is?
Ho ho! Now we're talking!
โอ้โหเรากำลังพูดถึงไอ้นั่นเหรอ
Captain, you sure took your sweet time getting here.
กัปตัน คุณได้ใช้เวลาทุ่มเทสร้างมันขึ้นมา เรารู้สึกมีความสุขจริงๆที่คุณทำมันสำเร็จ
But we're happy you made it.
Happy to be here.
ยินดีครับ ที่ได้ช่วยผม
I brought everything you'll need.
เอาของที่คุณต้องการมาไว้แล้วหน้า
Ballista,
ไม้ลูกกระสุนคันธนูมันอยู่บนเรือทั้งหมดแล้ว
cannon rounds, and a literal boatload of supplies. Not to mention a little surprise.
ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เล็กน้อยกิลได้ จัดเรือมาให้เราหนึ่ง
The guild supplied us with one hell of a ship.
ลำ
She's armed with the latest anti-Elder Dragon weapon,
เธอได้ติดตั้งอาวุธที่ไว้จัดการเอลเดอร์ด รากอน ชื่อของมันคือ
a Dragonator.
ดราโกเนเตอร์
Excellent. Just the weapon we need to drive Zorah Magdaros out to sea.
ยอด เยี่ยม อาวุธชิ้นนี้เราจะ ใช้ไล่โซล่าแมกดาลอสกลับไปที่ทะเล
Hunters, it's time.
Hunter ได้เวลาแล้วเตรียมตัวให้พร้อมและเร็ว
Complete your preparations with speed. Make your way to the Everstream.
เราจะเดินทางไปที่เอเวอร์สตรีม
I'll explain the details on site.
ฉันจะอธิบายรายละเอียด ระหว่างเดินทาง
We can do this.
เราทำได้เรา
We must do this.
ทำได้
May the Sapphire Star light our way.
ขอให้ แสงสว่างนำทางคุณ เอาละแยกย้าย
Now, get moving!
It's time to see Zorah Magdaros off.
ได้เวลาที่จะไล่โซล่าไป แล้วเราทั้งหมดต้องช่วยกัน
All of us.
เริ่มคิดนะงานวิจัยเราก้าวหน้าไปมากตั้งแต่กองเรือที่ห้ามาที่นี่ ตอนแรกฉันหวังให้คุณเป็นแค่กองหนุนเพื่อช่วยงานคอมมิชชั่นแต่คุณเป็นมากกว่านั้น คุณเป็นแรงผลักดันนั่นคือสิ่งที่คุณเป็น <laughs> ฉันอยากจะเดินไปตบหลังตัวเองแล้วบอกว่าฉลาดมากเลยที่เอาคุณมาที่นี่
Listen to me.
เอาเถอะเวลามันเดินไปเรื่อยๆเราต้องไปที่เอเวอร์สตรีม เราจะคุยกันระหว่างเดินทางว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างขอให้โชคดี
May the Sapphire Star light your way.
ขอให้ แสงสว่างนำทางคุณฉันและก็กิล เอาล่ะครับหลังจากนี้เราก็จะไปไล่โซล่าแมกดาลอสกลับลงทะเลให้มันระเบิดตัวเองไป
นี่ก็มีของใหม่กัน
ติดตาม part หน้านะครับ